เฮ้ยก๊อฟ ใจป่าจังวะ แค่วันเกิดโอนให้แอร์เป็นหมื่นเลยเหรอ
โง่ปะเนี่ยฉันก็แค่ลองใจเฉยเว้ย
หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่าฉันโอนเงินไป10,000เนี่ยเพื่อลองใจแอร์เว้ย เงินเยอะขนาดนี้มันไม่กล้าเอาหรอกมันก็โอนคืนเว้ย
อ๋องี้นี่เอง
และแบบนี้เนี่ยฉันก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทแถมแอร์เนี่ยยังคิดว่าฉันดีกับมันด้วยแบบนี้ก็ได้ใจแล้วเป็นไงฉลาดปะ
ฮัลโหล
แอร์ฝนตกแล้วนะให้ก๊อฟไปรับไหม
จริงเหรอ มาดิ
แต่ว่า ฝนมันตกหนักมากเลยอ่ะ
งั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว แอร์หาทางกลับเองก็ได้
งั้นก็ฝากซื้อข้าวมาให้ด้วยนะ เจอกัน
ก๊อฟคือแอร์อยากได้เสื้อผ้าสักชุดสองชุดอะ
แอร์ ลองดูชุดนั้นไหมถ้าแอร์ชอบเนี่ยเดี๋ยวก๊อฟซื้อให้
จริงเหรอ
อืม
ไป โอเคไหมคะ ก๊อฟ ชุดนี้เป็นไงบ้างอะสวยปะ
สวยดีนะ
คุณลูกค้านี่ตาถึงมากเลยนะคะ ชุดนี้เป็นคอลเลคชันใหม่จากทางร้านค่ะ ลดเหลือ 1,700 บาท คุณลูกค้ารับเลยนะคะ
รับค่ะ เอาชุดนี้เลยค่ะ
แอร์ แต่ก็ว่าชุดนี้แอร์ใส่แล้วก็
ไม่เป็นไรก๊อฟเดี๋ยวแอร์ซื้อเองแอร์ซื้อได้
อ๋อ
เอาชุดนี้นะคะ
ได้ค่ะ
นี่แอร์จะเก็บเสื้อผ้าไปไหนอะ
คือพ่อแอร์ล้มมาค่ะเจ็บเดินไม่ได้อะก๊อฟแล้วแม่แอร์ก็ติดงานมาดูแลไม่ได้แอร์ก็เลยต้องรีบกลับไปดูพ่อ
ให้ก๊อฟไปด้วยไหม
ไปดิ เพราะยังไงก๊อฟเป็นผู้ชายน่าจะไปดูแลพ่อแอร์ได้สะดวกกว่าแอร์ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งค่าผ่าตัดแอร์ก็ไม่พอด้วย
เฮ้ย ก๊อฟลืมไปเลยอะพรุ่งนี้ผู้จัดการนัดให้ก๊อฟไปคุยงานกับลูกค้า สงสัยคงไปไม่ได้แล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวก๊อฟโอนเงินค่ารถให้แล้วกันนะแอร์รีบเรียกรถไปสนามบินเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน ก๊อฟโอนให้
โหยก๊อฟ วิธีแกนี่โคตรเจ๋งเลย
แอร์เงินนี้เนี่ยแอร์เก็บไว้เลยนะไม่ต้องโอนเงินคืนก๊อฟเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยก๊อฟขยันทำโอทีเอา เดี๋ยวอีกสักพักก็โอนมาคืนแล้วเว้ย <laughs> นานขนาดนี้แล้วทำไมไม่โอนอีกวะ
ในเมื่อก๊อฟไม่เคยที่จะทุ่มเทอะไรให้แอร์เลย งั้นแอร์ก็คงไม่จำเป็นจะต้องเกรงใจก๊อฟแล้วแหละ
โอ้ย
เอาก๊อฟกลับมาแล้วเหรอ นี่ดื่มเยอะจนปวดท้องมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวแอร์ไปต้มโจ๊กให้กินแล้วกัน เกือบลืมไปเลยพรุ่งนี้แอร์ต้องตื่นเช้าอ่ะงั้นก๊อฟก็สั่งแกร็บกินเองแล้วกันแอร์ไปอาบน้ำก่อน
นี่แอร์โอ๊ย
โอ้โหแอร์ทำไมช่วงเนี้ยผิวพรรณแกสดใสจังเลยอ่ะอย่างว่าละเนาะคนมันมีความรักอะก็ต้องมีออร่าเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เลยแกที่ผิวพรรณฉันดีขึ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความรักหรอก ฉันดูแลตัวเองดีต่างหาก
โอ้ยงั้นแกก็ต้องใช้ครีมแพงมากแน่ๆเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่เขาเป็นคนซื้อให้แกอ่ะโอ้ยอิจฉาจังเลยทำไมมีแฟนดีขนาดนี้เนี่ย
ไปที่ไหนเราจริงๆแล้วทั้งหมดนะสิ
แน่นอนสิ ก็แอร์เป็นแฟนก๊อฟนี่น่ะ ก็ต้องดูแลดีเป็นพิเศษ แอร์ใกล้หมดหรือยังอ่ะให้ก๊อฟซื้อตุนไว้ให้ไหม
อ๋อ เอาดิ อืม แอร์ส่งลิงก์ร้านค้าให้ละ ก๊อฟก็สั่งให้แอร์ตอนนี้เลยนะ
อืม
น่ารักเวอร์อ่ะ
ก๊อฟ
หืม
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ แอร์ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องคุยกันเรื่องแต่งงานแล้วนะ แล้วเรื่องค่าสินสอดอะ
ก๊อฟว่า เราก็อยู่มาด้วยกันนานแล้วนะเรื่องค่าสินสอดเนี่ยเล็กๆน้อยๆก็พอมั้งเนาะ
อืม งั้นเรื่องค่าสินสอดก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
จริงเหรอแอร์
แล้ว ก๊อฟอยากได้อะไรอีกปะ
ถ้าเราแต่งงานอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่ต้องการอะไรหรอก มีรถสักคันดีไหมเราจะได้ไปไหนมาไหนสะดวกสบาย
เราบ้านอะอยากได้ไหม
บ้าน นี่ แอร์จะซื้อบ้านให้ด้วยเหรอ ก็ดีนะเราจะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆจะได้สบายๆเหมือนครอบครัวคนอื่นเขาอะ ส่วนเรื่องทะเบียนบ้านเนี่ยใส่เป็นชื่อเราสองคนเลยเนาะ
แล้วเรื่องงานแต่งงานน่ะ ยกให้ทางบ้านแอร์จัดงานแต่งงานให้ดีไหม
เฮ้ย ดีสิแอร์ ก็เห็นโรงแรมหนึ่งนะที่เนี่ยคนดังไปจัดเยอะเลยนี่เดี๋ยวก็เปิดให้ดู
ยังไม่ต้องให้ดูหรอก ไม่ได้รีบร้อนอะไรอ่ะ ก็ไปนอนก่อนก็ได้แต่ค่อยว่ากัน
แอร์นี่ยังกลางวันอยู่เลยนะให้ก๊อฟรีบนอนทำไม
ก๊อฟจะได้ไปนอนฝันกลางวันไง
นี่แอร์พูดบ้าอะไรของแอร์เนี่ย
ก็ก๊อฟไม่อยากจ่ายเงินสักบาทแต่ก๊อฟบอกว่าอยากจะแต่งงานกับแอร์ แถมทุกบาททุกสตางค์ก๊อฟก็ให้แอร์เป็นคนจ่ายทั้งหมดเลยแบบเนี้ย ไม่เรียกว่าฝันกลางวันอยู่หรอฮะ
นี่แอร์แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถามแอร์ตลอดนะว่าอยากได้ไหมต้องการไหมแต่แอร์ก็ปฏิเสธเองอะนี่ก็ผิดอะไรอะฮะ
ทุกครั้งที่ก๊อฟถามแอร์ว่าแอร์ต้องการอะไรไหม ก๊อฟคาดหวังคำตอบจากแอร์ว่าแอร์ไม่ต้องการอะไรถูกปะ ถ้าก๊อฟรักแอร์จริงๆอ่ะก็ไม่ต้องถามอะไรแอร์สักคำหรอกว่าแอร์อยากได้อะไรอ่ะก๊อฟจะเป็นคนทุ่มเทแล้วก็หามาให้แอร์ทุกอย่าง ใช่ปะ ถ้าคนเขารักกันจริงอะก๊อฟเขาไม่มาถามกันหรอกว่าอยากได้อะไรไหมอะ แต่หลังจากนี้ไปเนี่ย แอร์ไม่ต้องการอะไรจากก๊อฟอีกต่อไปแล้ว เราเลิกกันเถอะ
แอร์เดี๋ยวสิ
ในตอนที่เขาถามคุณ ว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการ ที่จริงแล้วอ่ะเขาหวังให้คุณตอบว่าไม่ต้องการ เพราะเขาอ่ะไม่ได้อยากให้เราเลยด้วยซ้ำ